สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านวันนี้มาพบกับทีเด็ด Hyper เหมือนเดิมครับวันนี้วันจันทร์ที่ 28 กันยาครับพุทธศักราช 2563 ครับ หยิบบิ๊กแมตช์มานะครับ1คู่เป็น ศึกระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลครับเปิดรังรับการมาเยือนของเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ เวลา 02:15 นะครับที่สนามแอนฟิลด์มาดูทางด้านความพร้อมของลิเวอร์พูลกันครับเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพิ่งจะถล่มเอาชนะลินคอล์นซิตี้นะครับจากลีกวันไปได้อย่างขาดลอยถึง7-2 ครับแถมก่อนหน้านั้นก็พวกเขายังเก็บได้6คะแนนเต็มนะครับซึ่งสัปดาห์นี้ของเจเกนคอปครับ ยังต้องรับศึกหนักด้วยการเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลครับที่พวกเขาเพิ่งจะแพ้มาในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับแม้จะได้เปรียบเล็กน้อยจากการที่ได้เล่นในบ้านแอนฟิลด์นะครับแต่ทัพปืนใหญ่ในฤดูกาลนี้แตกต่างไปจากปีก่อนๆนะครับที่โดดเด่นในเรื่องของการตั้งรับที่เหนียวแน่นขึ้นครับและโต้กลับด้วยอาศัยเกมเร็วของตัวริมเส้นสองข้างนะครับต้องมาลุ้นกันว่า หงแดงจะสามารถล้างแค้นได้สำเร็จหรือไม่ครับหรือจะถูกเดอะกันเนอร์ครับตอกย้ำมาบุกอัดได้ถึงถิ่นครับคืนนี้รู้กันครับความพร้อมก่อนเกมนะครับจะไม่สามารถใช้อเล็ก อ็อกเลตแชมเบอร์เลนครับในเกมวันนี้ได้เช่นเดียวกับโจเอลมาติดแล้วก็โจโกเมสนะครับแล้วก็จอร์แดนแฮนเดอร์สันครับเนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับคาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับผู้รักษาประตูครับเป็นอาริซอนฮะกองหลังเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนฟาเบนโยฟานไดแล้วก็โรเบอร์สันครับ กองกลางจะเป็นไวนาดุมครับเตียโก้แล้วก็เกอิต้านะครับกองหน้าก็3ประสานยังอยู่ครบนะครับเป็นซาร่าแล้วก็เฟอร์มิโนมาเน่ครับทางด้านเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเปิดหัวฤดูกาลใหม่ได้อย่างแข็งแกร่งนะครับมิเกลอาร์เตต้าที่ล่าสุดซึ่งสามารถบุกอัดเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ครับในศึกคาราบาวครับรอบที่ 3 จัดไป 2-0 ครับเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาครับแถมในช่วงสัปดาห์แรกของพรีเมียร์ลีกพวกเขาก็คว้า 6 แต้มเต็มมาเหมือนกันนะครับอย่างงดงามเลยครับวันจันทร์นี้ก็ ต้องเจอกับบททดสอบที่แท้จริงครับบุกไปเยือนลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์ครับฟอร์มแชมป์เก่ากำลังสดอยู่ครับในตอนนี้อย่างไรก็ตามนะครับเดอะกันเนอร์เคยเอาชนะหงแดงแล้วครับในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาต้องมาดูกันว่าเกมนี้อาร์เตต้าจะพาทีมต่อกรกับความร้อนแรงของแชมป์เก่าได้หรือไม่ครับหรือว่าจะสามารถมาบุกย้ำชัยได้อีกครั้ง ความพร้อมของอาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลยังจะมีปัญหานักเตะบาดเจ็บอยู่ค่อนข้างมากเลยนะครับสำหรับกองหลังอย่างเช่นปาโปมาลีครับคาร์ลอนแชมเบอร์แล้วก็สโคลานครับมุสตาฟี่ครับคีแลนทินี่แล้วก็โซคาติสครับ หัวหอกดาวรุ่งอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่ครับที่จะลงช่วยทีมในนัดนี้ก็เจ็บเหมือนกันครับ ไม่ได้ลงแน่นอนแล้วครับสำหรับเกมนี้คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงครับจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นเลโน่ครับกองหลังเป็นโฮลดิ้งกาเบรียลแล้วก็ลุยครับ ส่วนกองกลางจะเป็นเมดแลนไนครับเอลินี่เซบายอสเบเยลินครับ แดนหน้าจะเป็นวิลเลียนฮะแล้วก็ลากาเซตปิดด้วยอวาเมยองนะครับทัศนะเกมนี้ครับบิ๊กแมตช์คู่นี้ฟอร์มการเล่นเนี่ยมาดีทั้งคู่เลยนะครับทั้งลิเวอร์พูลก็เพิ่งระเบิดฟอร์มถล่มทีมรุ่นน้องอย่างลินคอนไปถึง7-2 ส่วนอาร์เซนอลก็ปราบเลสเตอร์ได้อยู่หมัดครับในเกมลีกครับแต่ถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดแล้วผมมองว่าหงแดงครับยังดูดีกว่าพอควรเลยครับ เกมรุกที่ดุดันและกองหลังที่แข็งแกร่งซึ่ง ยิ่งกองหลังของอาร์เซนอลนี่ไม่น่าไว้วางใจครับเจอเกมรุก3ประสานแดนหน้าของหงแดงและเจอเกม pressing เร็วเข้าไปอีกครับผมว่ามีเอ๋อแน่ๆครับเกมนี้ผมว่าอยู่ฝั่งเจ้าบ้านนะครับจะอุ่นใจกว่าฟันธงครับเกมนี้ลิเวอร์พูลครับบุกแหลกถล่มเอาชนะอาร์เซนอลแน่นอนครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางฟุตบอลในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สำหรับวันนี้ที่ Hyper ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ